เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ และเนื่องด้วยวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเวลาที่ประชาชนชาวไทยจะได้ร่วมรับฟังกระแสพระราชดำรัสและชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศในพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมรับการถวายพระพรชัยมงคลณมุกเด็จพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดสดในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับหมายกำหนดการของพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมรับการถวายพระพรชัยมงคลณมุกเด็จพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระบรมวงศานุวงศ์องคมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตสมาชิกรัฐสภาข้าราชการทหารพลเรือนผู้มีตำแหน่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมในมณฑลพระราชพิธีพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากโรงพยาบาลสิริราชไปยังพระบรมมหาราชวัง เข้าทางประตูศักดิ์ไทยสิทธิ์ ประตูราชสำราญรถยนต์พระที่นั่งเทียบโถงล่างพระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬาร เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรมวงศานุวงศ์องคมนตรีเลขาธิการพระราชวังราชเลขาธิการสมาชิกราชสกุลและสตรีผู้มีบรรดาศักดิ์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในท้องพระโรงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้าเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยืนเฝ้าที่แท่นหน้ามุกเด็จพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพร้อมแล้ว เจ้าพนักงานรัวกลับและเปิดพระวิสูตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกมุกเด็จพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ชาวพนักงานกระทั่งมโหระทึกประโคมแต่ฝรั่ง ทหารกองติดเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีทหารบกทหารเรือทหารอากาศและตำรวจยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละยี่สิบเอ็ดนัด พระสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรเจริญชัยมงคลคาถา ย่ำค้องกล่องระฆัง พร้อมกับประกอบพิธีกรรมของศาสนาอื่นๆ ครั้นสุดเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ และกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนพระบรมวงศานุวงศ์ จบเสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าณท้องพระโรงหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท จากนั้นนายกรัฐมนตรีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ แล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนคณะรัฐมนตรีข้าราชการทหารพลเรือนและราษฎรทุกหมู่เหล่า ประธานรัฐสภาเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ แล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนสมาชิกรัฐสภา ประธานศาลฎีกาเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนข้าราชการตุลาการ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกราบบังคมทูลพระกรุณาและกล่าวนำทหารรักษาพระองค์ถวายสัตย์ปฏิญาณจบทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจบเพลงสรรเสริญพระบารมีผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในมหาสมาคมถวายความเคารพพร้อมกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบจบแล้วผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในมหาสมาคมทั้งหมดถวายความเคารพ ชาวพนักงานกระทั่งมโหระทึกประโคมแตรฝรั่ง ทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพ แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีเจ้าพนักงานรัวกลับและปิดพระวิสูตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับเป็นอันเสร็จสิ้นพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคม สำหรับพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ประชาชนจะสามารถเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชื่นชมพระบารมีและถวายความจงรักภักดีได้ตลอดเส้นทางเสด็จจนถึงหน้าพระบรมมหาราชวัง ซึ่งในบริเวณต่างๆจะมีจุดติดตั้งโทรทัศน์เพื่อถ่ายทอดพระราชพิธีเพื่อให้คนไทยทุกคนได้ชื่นชมพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้ทำการสำรวจความคิดเห็นเรื่องคนไทยเห็นว่าเรื่องที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงไม่สบายพระพระทัยและอยากให้ทุกฝ่ายปรับปรุงแก้ไขเพื่อเทิดพระเกียรติผู้เป็นพ่อแห่งแผ่นดินเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาห้าธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นวันพ่อแห่งชาติ พบว่าพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่ที่ประชาชนรู้สึกซาบซึ้ง ประทับใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันดับหนึ่ง การพระราชทานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนชาวไทยนำไปปฏิบัติร้อยละ หกสิบจุดสองศูนย์ อันดับสอง การพระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์ ถุงยังชีพ ส่งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อาสาช่วยเหลือราษฎร ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสาม และอันดับสาม การพระราชทานแนวคิดเรื่องการบริหารจัดการน้ำและการเกษตร โครงการฝนหลวง สร้างเขื่อนและโครงการแก้มลิง ร้อยละ สิบแปดจุดห้าเจ็ด สิ่งที่ประชาชนอยากทำเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันที่ ห้า ธันวา พบว่าอันดับที่หนึ่ง ปฏิบัติตนเป็นคนดี ซื่อสัตย์ไม่คดโกง บำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเหลือสังคม ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า อันดับสอง ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ ขอพรให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่หก อันดับสาม เป็นผู้เล่าและบอกต่อถึงพระราชกรณียกิจ พระราชจริยวัตรของพระองค์ท่าน ให้คนรุ่นหลังหรือชาวต่างชาติได้รับรู้ ร้อยละ สิบจุดสามห้า กิจกรรมที่ประชาชนอยากจะเข้าร่วม เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาพบว่าอันดับที่หนึ่ง จุดเทียนชัยถวายพระพร ร่วมร้องเพลงถวายพระพร ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสี่สอง อันดับสอง บริจาคโลหิต บริจาคทรัพย์สิน สิ่งของเงินทอง ให้กับมูลนิธิต่างๆของพระองค์ท่าน ร้อยละ ยี่สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ และอันดับที่สาม กิจกรรมต่างๆที่หน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น เช่นการทำบุญตักบาตร การเดินวิ่งการกุศล การปลูกป่า ร้อยละ สิบห้าจุดแปดแปด ในขณะที่เรื่องที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงไม่สบายพระทัย และอยากให้ทุกฝ่ายปรับปรุงแก้ไข พบว่าในอันดับที่หนึ่ง ความไม่สามัคคีการทะเลาะเบาะแว้งของคนไทย ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสองเก้า วิธีแก้ไขคือใจเย็น มีสติ ถอยคนละก้าว นึกถึงความเป็นไทย และเห็นแก่ความสงบสุขของบ้านเมือง อันดับสอง การบริหารจัดการเรื่องน้ำท่วม ร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ วิธีการแก้ไขทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องร่วมมือร่วมใจ ตั้งใจทำงานเพื่อบ้านเมืองเป็นสำคัญ การวางแผนในระยะยาว อันดับสาม การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ร้อยละ เก้าจุดห้าเจ็ด วิธีในการแก้ไขคือ มีกฎหมายที่เข้มงวด เจ้าหน้าที่เคร่งครัด การรณรงค์ ปลูกฝังให้ทุกคนมีจิตสำนึก และช่วยกันดูแลรักษา อันดับที่สี่ การโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน ร้อยละ หกจุดหนึ่งศูนย์ วิธีในการแก้ไข มีบทลงโทษที่เด็ดขาด ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่วัยเยาว์ ยึดหลักพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อ สำหรับกรณีวันพ่อของลูกๆทุกคนเมื่อถามว่าเนื่องในโอกาสวันพ่อลูกๆอยากจะทำอะไรให้กับท่าน พบว่าร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหกสาม ปฏิบัติตัวเป็นลูกที่ดีกตัญญู ร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ดหก ระบุว่าพาไปเที่ยวทานข้าวด้วยกันในครอบครัว ร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ซื้อของขวัญหรือของที่พ่ออยากได้รวมถึงการให้เงิน และร้อยละ ห้าจุดเก้าหนึ่ง กลับบ้านมาไหว้พ่อ สิ่งที่ลูกเป็นห่วงหรืออยากขอร้องให้พ่อเลิกพบว่าร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งหก เรื่องของสุขภาพสิ่งที่บั่นทอนสุขภาพร้อยละ ยี่สิบจุดแปดเจ็ด การทำงานหนักขาดการพักผ่อน ร้อยละ สิบหกจุดห้าห้า การเลิกเหล้าบุหรี่อบายมุขต่างๆ และร้อยละ แปดจุดสี่สอง อารมณ์ร้อนหงุดหงิดขี้โมโหคิดมากและใจน้อย ซึ่งนั่นก็สอดคล้องกับผลสำรวจของศูนย์เครือข่ายวิชาการเพื่อสังเกตการและวิจัยความสุขชุมชนหรือศูนย์วิจัยความสุขชุมชนมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค นะคะที่เปิดเผยถึงผลการวิจัยในเชิงสำรวจเรื่องบทบาทของพ่อและนโยบายสาธารณะด้านครอบครัวกับกลุ่มบุคคลที่ต้องปรับปรุงตัวเป็นคนดีของสังคมไทย พบว่าบทบาทสำคัญที่ลูกและคนในครอบครัวอยากให้ผู้เป็นพ่อได้ปฏิบัติได้แก่ อันดับแรกร้อยละ แปดสิบสี่จุดสอง ระบุว่าคุณพ่อต้องพร้อมและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกและคนในครอบครัว อันดับสองร้อยละ แปดสิบสองจุดหก ระบุว่าพูดคุยและให้กำลังใจลูกและคนในครอบครัวเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ทั้งนี้เมื่อถามถึงสิ่งที่อยากให้คนไทยทำให้แก่กันและกันเพื่อถวายแด่ในหลวงเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ พบว่าอันดับแรกที่ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดแปด อยากให้คนไทยรักกัน อันดับที่สองร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเก้า อยากให้คนไทยมีน้ำใจต่อกัน นอกจากนี้สิ่งที่อยากให้ผู้เป็นพ่อทำความดีต่อครอบครัวเนื่องในวันพ่อที่จะมาถึงนี้พบว่าร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้า อยากให้มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปด อยากให้มีเวลากับครอบครัว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงกลุ่มบุคคลที่ควรแก้ไขปรับปรุงตัวให้เป็นคนดีเพื่อถวายแด่ในหลวงเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติพบว่าร้อยละ เก้าสิบแปด ระบุกลุ่มนักการเมืองระดับชาติเช่นรัฐมนตรีและสส ร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่ง ระบุกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใหญ่บ้าน ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้า ระบุกลุ่มข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้บังคับบัญชาระดับสูง สำหรับหน่วยงานองค์กรต่างๆได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะในการเดินทางเพื่อไปร่วมกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาตามจุดต่างๆค่ะ โดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกนะคะได้จัดเพิ่มเที่ยววิ่งในเส้นทางต่างๆโดยเริ่มตั้งแต่วานนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคมเพื่อให้ประชาชนที่จะเดินทางไปที่ท้องสนามหลวงในช่วงพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งนอกจากนี้ทางขสมก.ยังได้เพิ่มการเดินรถ shuttle bus ในสี่เส้นทางที่จะเดินทางที่จะเดินรถเป็นวงกลมและให้บริการฟรีในสี่เส้นทางค่ะ คือเส้นทางสายใต้ใหม่สนามหลวงเส้นทางรถไฟฟ้าบางซื่อสนามหลวงเส้นทางหัวลำโพงสนามหลวงและหมอชิดสองสนามหลวงนะคะ ในขณะที่กรมเจ้าท่าก็ได้เปิดให้บริการเรือข้ามฟากฟรีที่ท่าเรือปิ่นเกล้าท่าช้างท่าวังหลังและท่าพระจันทร์ในระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ ในขณะที่รถไฟฟ้ามหานครนะคะจะงดการจัดเก็บค่าโดยสารสำหรับพ่อที่ใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินกับลูกในวันที่ ห้า ธันวาคมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ และสำหรับในวันพรุ่งนี้ในช่วงพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมรับการถวายพระพรชัยมงคลณมุขเด็จพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทก็จะมีการถ่ายทอดสดนะคะผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ ในช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ